โอ้ฮ้อนฮ้อน อันหยุดงานสองสามมื้อมันนี่ฮ้อนค่ะพี่น้องจ้าฝนบ่ตกก็เลยฮ้อนเนาะเอือบมักไว้ทะหนึ่งว่าซั่น สิไปเฮ็ดไว้ทะหนึ่ง นั่งซิดเบ็ดอยู่อยู่ไอ้ห่มไอ้กอไผ่พุ่นละ อืมคนบ่มีเวียกคนว่า <laughs> นั่งซิดเบ็ดพรแก้เซ็งก่อนว่าซั่นได้เนาะค่ะเนาะ ช่วยดันคลิปให้ด้วยขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะคันได้เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ขาฮ้อนมาครัวแล้วก็สิได้มักใส่ถังน้ำแข็งไว้ก็สิอาบน้ำเลยหั่นนะความหมายเจ้าของเนาะค่ะเนาะเอ้า ก็มาทัก <laughs> ข่อยฮ้อนแฮงหลายพี่น้องจ้าข่อยแฮงคนอ้วนเนาะจ้ะเนาะแฮงคนอ้วนแฮงฮ้อนทีนี้ อืมข่อยซักกะอันหนึ่งเข่าแล้วข่อยก็มานั่งทักทายกันสวัสดีตอนเย็นนะคะพี่น้องจ้าบ่มีคลิปอีหยังจะลงเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ซอยดันให้ในเด้อค่ะเด้อ เอ ไอ กันค่ะเนาะ มามา มื้อนี้กังหันก็บ่มีฮอดลมค่ะมื้อนี้ จนว่าห้าโมงหกโมงล่ะจังหันก็บ่หมุนติริ้วเลยพี่กัน รับลมบรรยากาศค่ะพี่น้องเอ๋ย เนาะค่ะเนาะมันฮ้อนมันอ้าวจังใดล่ะล่ะ ฝนบ่ตกว่าซั่น รับลมบรรยากาศค่ะพี่น้องเอ๋ย เนาะค่ะเนาะมันฮ้อนมันอ้าวจังใดล่ะล่ะ ฝนบ่ตกว่าซั่น <laughs> ข่อยฮ้อนแฮงหลายพี่น้องจ้าข่อยแฮงคนอ้วนเนาะจ้ะเนาะแฮงคนอ้วนแฮงฮ้อนทีนี้ อืมข่อยซักกะอันหนึ่งเข่าแล้วข่อยก็มานั่งรับลมลมก็บ่มีพี่น้อง ลมก็บ่มีค่ะอยู่ซิ่งมิ่งแน่นอิงติ้งเลยอย่างนี้พี่น้องเอ๋ย ค่ะเนาะ มามา มื้อนี้กังหันก็บ่มีฮอดลมค่ะมื้อนี้ จนว่าห้าโมงหกโมงล่ะจังหันก็บ่หมุนติริ้วเลยพี่ บ่พอเป็นน้ำเป็นเนื้อเลยค่ะนี่แหละบรรยากาศ สไตล์ของนวลจันทร์เนาะนวลจันทร์ก็อยู่แบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ได้เนาะค่ะเนาะ ช่วยดันคลิปให้ด้วยขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะจักเพิ่นได้หรือบ่ได้เนาะค่ะได้ก็สิปลาเข็งตัวน้อยๆนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศร้อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องมานั่งรับซุ่มน้ำน้อยๆเนาะค่ะเนาะ อันช่วงเมื่อกี้ว่าพายุเข้าพายุเข้าหันฝนก็น้อยๆเนาะค่ะเนาะ อันช่วงเมื่อกี้ว่าพายุเข้าพายุเข้าหันฝนก็กัน รับลมบรรยากาศค่ะพี่น้องเอ๋ย เนาะค่ะเนาะมันฮ้อนมันอ้าวจังใดล่ะล่ะ ฝนบ่ตกว่าซั่น <laughs> ข่อยฮ้อนแฮงหลายพี่น้องจ้าข่อยแฮงคนอ้วนเนาะจ้ะเนาะแฮงคนอ้วนแฮงฮ้อนทีนี้ อืมข่อยซักกะอันหนึ่งเข่าแล้วข่อยก็มานั่งละเนาะ มามา มื้อนี้กังหันก็บ่มีฮอดลมค่ะมื้อนี้ จนว่าห้าโมงหกโมงล่ะจังหันก็บ่หมุนติริ้วเลยพี่น้อง บ่มีลมเนาะค่ะเนาะมันบ่มีลมก็เลยบ่หัน ก็มานอนมานั่งเล่นซิงซ่าใหญ่นี่แหละพี่น้องเอ๋ย มานั่งรับลม สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศฮ้อนเนาะซุมื้อนี่พี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศฮ้อนเนาะซุมื้อนี่พี่น้องค่ะ กันรับลมบรรยากาศค่ะ พี่น้องเอ๋ยเนาะค่ะเนาะมันฮ้อนมันเอาจังใดละล่ะ ฝนบ่ตกว่าซั่นทักทายกันสวัสดีตอนเย็นนะคะ พี่น้องจ้าบ่มีคลิปอีหยังจะลงเนาะค่ะเนาะจังใดก็ซอยดันให้ในเด้อค่ะเด้อ เอ ไอ ก็ทักทายกันสวัสดีตอนเย็นนะคะ พี่น้องจ้าบ่มีคลิปอีหยังจะลงเนาะค่ะเนาะจังใดก็ซอยดันให้ในเด้อค่ะเด้อ เอ ไอ ก็จักเพิ่นได้หรือบ่ได้เนาะค่ะได้ก็สิปลาเข็งตัวน้อยๆนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศฮ้อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องมานั่งรับซุมน้ำ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศฮ้อนเนาะซุมื้อนี่พี่น้องค่ะ เอือบมักไว้ทะหนึ่งว่าซั่น สิไปเฮ็ดไว้ทะหนึ่ง สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศฮ้อนเนาะซุมื้อนี่พี่น้องค่ะ บ่พอเป็นน้ำเป็นเนื้อเลยค่ะนี่แหละบรรยากาศสไตล์ของนวลจันทร์เนาะนวลจันทร์ก็อยู่แบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ น้อง บ่มีลมเนาะค่ะเนาะมันบ่มีลมก็เลยบ่หัน ก็มานอนมานั่งเล่นซิงซ่าใหญ่นี่แหละพี่น้องเอ๋ย มานั่งรับลมจักเพิ่นได้หรือบ่ได้เนาะค่ะได้ก็สิปลาเข็งตัวน้อยๆนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศฮ้อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องมานั่งรับซุมน้ำเพิ่นว่าสิตกวันที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง จักแมนบ่แมนเนาะค่ะเนาะจักแมนบ่แมนว่าฝนสิตกค่ะ รอถ้าเปิงถ้าฝนตกมาก็สิเย็น <laughs> ข่อยฮ้อนแฮงหลายพี่น้องจ้าข่อยแฮงคนอ้วนเนาะจ้ะเนาะแฮงคนอ้วนแฮงฮ้อนทีนี้ อืมข่อยซักกะอันหนึ่งเข่าแล้วข่อยก็มานั่งน้อง บ่มีลมเนาะค่ะเนาะมันบ่มีลมก็เลยบ่หัน ก็มานอนมานั่งเล่นซิงซ่าใหญ่นี่แหละพี่น้องเอ๋ย มานั่งรับลมเพิ่นว่าสิตกวันที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง จักแมนบ่แมนเนาะค่ะเนาะจักแมนบ่แมนว่าฝนสิตกค่ะ รอถ้าเปิงถ้าฝนตกมาก็สิเย็น เมาแล้วก็บ่ทันได้ครัวปลาเพิ่นอยู่ เพิ่นซีดปลาอยู่ในสระมาให้ข่อย ข่อยก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ข่อยคาฮ้อน ว่าสินั่งซิดเบ็ดอยู่อยู่ไอ้ห่มไอ้กอไผ่พุ่นล่ะอืมเพิ่นบ่มีเวียกเพิ่นว่า <laughs> นั่งซิดเบ็ดพรแก้เซ็งก่อนว่าซั่น <laughs> ข่อยฮ้อนแฮงหลายพี่น้องจ้าข่อยแฮงคนอ้วนเนาะจ้ะเนาะแฮงคนอ้วนแฮงฮ้อนทีนี้ อืมข่อยซักกะอันหนึ่งเข่าแล้วข่อยก็มานั่งรับลมลมก็บ่มีพี่น้อง ลมก็บ่มีค่ะอยู่ซิ่งมิ่งแน่นอิงติ้งเลยอย่างนี้พี่น้องเอ๋ย ค่ะเนาะ มามา มื้อนี้กังหันก็บ่มีฮอดลมค่ะมื้อนี้ จนว่าห้าโมงหกโมงล่ะจังหันก็บ่หมุนติริ้วเลยพี่จักเพิ่นได้หรือบ่ได้เนาะค่ะได้ก็สิปลาเข็งตัวน้อยๆนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศร้อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องมานั่งรับซุมน้ำค่ะเนาะ มามา มื้อนี้กังหันก็บ่มีฮอดลมค่ะมื้อนี้ จนว่าห้าโมงหกโมงล่ะจังหันก็บ่หมุนติริ้วเลยพี่จักเพิ่นได้หรือบ่ได้เนาะค่ะได้ก็สิปลาเข็งตัวน้อยๆนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศร้อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องมานั่งรับซุมน้ำกัน รับลมบรรยากาศค่ะพี่น้องเอ๋ย เนาะค่ะเนาะมันร้อนมันเอาจังใดล่ะล่ะ ฝนบ่ตกว่าซั่น สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเย็นจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศร้อนเนาะซุมื้อนี่พี่น้องค่ะเพิ่นว่าสิตกวันที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง จักแม่นบ่แม่นเนาะค่ะเนาะจักแม่นบ่แม่นว่าฝนสิตกค่ะ รอถ้าเบิ่งถ้าฝนตกมาก็สิเย็น <laughs> ค่อยฮ้อนแฮงหลายพี่น้องจ้าค่อยแฮงคนอ้วนเนาะจ้ะเนาะแฮงคนอ้วนแฮงฮ้อนทีนี้ อืมกว่าสักกะอันหนึ่งเข่าแล้วเขาก็มานั่งละ <laughs> ค่อยฮ้อนแฮงหลายพี่น้องจ้าค่อยแฮงคนอ้วนเนาะจ้ะเนาะแฮงคนอ้วนแฮงฮ้อนทีนี้ อืมกว่าสักกะอันหนึ่งเข่าแล้วเขาก็มานั่งละ สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเย็นจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศฮ้อนเนาะซุมื้อนี่พี่น้องค่ะนั่งซิดเบ็ดอยู่อยู่ไอ้ห่มไอ้กอไผ่พุ่นละ อืมคนบ่มีเวียกคนว่า <laughs> นั่งซิดเบ็ดพรแก้เซ็งก่อนว่าซั่นนั่งซิดเบ็ดอยู่อยู่ไอ้ห่มไอ้กอไผ่พุ่นละ อืมคนบ่มีเวียกคนว่า <laughs> นั่งซิดเบ็ดพรแก้เซ็งก่อนว่าซั่นน้อง บ่มีลมเนาะค่ะเนาะมันบ่มีลมก็เลยบ่หัน ก็มานอนมานั่งเล่นซิงซ่าใหญ่นี่แหละพี่น้องเอ๋ย มานั่งรับลมน้อง บ่มีลมเนาะค่ะเนาะมันบ่มีลมก็เลยบ่หัน ก็มานอนมานั่งเล่นซิงซ่าใหญ่นี่แหละพี่น้องเอ๋ย มานั่งรับลม บ่พอเป็นน้ำเป็นเนื้อเลยค่ะนี่แหละบรรยากาศ สไตล์ของนวลจันทร์เนาะนวลจันทร์ก็อยู่แบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ หลายดอก นวลจันทร์ก็มาทักทายสวัสดีกันตอนแรงเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีกันตอนเย็นค่ะบรรยากาศร้อนอบอ้าวเนาะค่ะเนาะทำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยพุ่นนะข่อยร้อนแฮงเลย <laughs> ค่ะเนาะ มามา มื้อนี้กังหันก็บ่มีฮอดลมค่ะมื้อนี้ จนว่าห้าโมงหกโมงล่ะจังหันก็บ่หมุนติริ้วเลยพี่เพิ่นว่าสิตกวันที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง จักแม่นบ่แม่นเนาะค่ะเนาะจักแม่นบ่แม่นว่าฝนสิตกค่ะ รอถ้าเบิ่งถ้าฝนตกมาก็สิเย็น เบิ่งตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะหกโมงครึ่งแล้ว ลมบรรยากาศมันฮ้อน พี่น้องบ่มีหยังหลายได้เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ท่าฮ้อน มาคั่วแล้วก็สิได้มักใส่ถังน้ำแข็งไว้ก็สิอาบน้ำเลยหั่นนะความหมายเจ้าของเนาะค่ะเนาะเอ้า ก็มาทักเพิ่นว่าสิตกวันที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง จักแม่นบ่แม่นเนาะค่ะเนาะจักแม่นบ่แม่นว่าฝน